สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม War Thunder นะครับเนื่องจากในอัปเดตที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีการอัปเดตเครื่องบินของประเทศไทยเข้ามานะครับมาทั้งสายเลยนะครับมาอยู่กับญี่ปุ่นนะครับผมนี่ทั้งแผงเลยนะครับ และหนึ่งในเครื่องบินที่เป็น unique ของไทยก็นี่ครับ Alpha Jet TH ลำนี้นี่เองนะครับผม ซึ่ง Alpha Jet TH ลำนี้ก็เป็นตัวรุ่นเฟส1นะครับผมที่ไทยนำมาอัปเกรดปรับปรุงเองนะครับผมก็อันนี้ขออนุญาตขายคลิปหน่อยละกันนะครับ มีที่ผมได้ไปถ่ายของจริงมาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผม แต่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาเล่นกันนะครับ ซึ่งในโหมดซิมด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับนี่ มีซิมที่สามารถเอาตัว Alpha Jet TH ไปเล่นได้พอดีนะครับผมอันนี้เราสามารถเอา Alpha Jet TH ไปเล่นในโหมดกาวซิมได้พอดีนะครับผม คือ 1 วันเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตลอดนะครับ เปลี่ยนว่าจะเป็น rate ไหนช่วงอะไรนะครับผมก็โชคดีวันนี้ก็ได้ เอา Alpha Jet มาเล่นหน่อย เครื่องยนต์ครับ
I'm sorry. On me.
ย้อน ย้อน โอเค โดนครับ โอ้แต่อีกคันเพิ่งเกิด ยังเป็นอมตะอยู่ ไม่ตาย ก็เป็นอมตะ เสียดาย ผมเห็นสาย AGM โอเค เจอแล้ว MI เป็น MI 24 แค่โดน เอา MI35 นี่ครับ ถ้าบินต่ำ ผมเปลี่ยนเป็นล็อกเก็ต ไม่โดน ผมเปลี่ยนเป็นล็อกเก็ตเลยแล้วกัน โอ้โห คุณพรี โอเค ผมโดนยิงเหมือนกัน โอเค ได้คิวครับ โดน 2S6 ยิง ตรงไหนอีกบ้างไหมเอ่ย เหมือนเห็นสายแซม โอเค น่าจะใช่ ใช่แซมครับ โอเค โดน หลบออกมา 2S6 ที่บินอยู่ตรงนั้น อ๋อ A10 ผมไต่ระดับใหม่อีกรอบหนึ่ง Nice เหมือนจะไม่มีพวกต่อสู้อากาศยานแล้วนะครับ แต่ก็ระวัง 2S38 ที่มัน ทำได้หมดเลย GZ โอเค น่าจะใช่นะทางนู้น เอาเป็นซากที่พังไปละ โอเคผมเห็นสายแซม ระเบิดเลยแล้วกัน สองลูกครับ โอเคเรียบร้อย เห็นจุดดำๆตรงฐาน น่าจะใช่นะ ผมไม่ใช่ซากครับ เกียร์สองขั้น ฮิตเป็นแค่ฮิต ระเบิดเราไม่แรงพอ ถ้าตกไกลๆมันโอกาสสังหารต่ำ ได้แค่ฮิต ไม่ได้เมา โดนปะ เพิ่งเป็นอมตะโดนเน้นๆแต่ไม่ตายเขาเป็นอมตะอยู่ ไป ลูกเดียวพอครับ เขาน่าจะหายไปอมตะละ เรียบร้อย 2S6 แซม ผมเห็นสายแซมยิงมารัวๆอยู่นะครับ โอ้ nice เอเทนเก็บไป ปล่อยให้เอเทนไล่เก็บไปนะครับคือเขามีพวกมาเวลิกเขามีพวกAGM นะพวก missile guide ต่างๆ ของเรามีแต่ระเบิดแล้วก็ rocket unguided เดี๋ยวให้เพื่อนเราไล่เก็บไปก่อนครับ คือ RWR เราก็ไม่มีด้วยโอ้ Triple A แต่ยิงรัวขนาดนั้นก็มีสิทธิ์เป็น 2S6 ครับ อ๋อ ZSU 23 nice thank you A10 แต่มี PGZ 09 ครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องหา PGZ ผมเจอ เป็นระเบิด
Another zone captured, we have the advantage.
โอเค เรียบร้อยฮะ มีจุด C คือมันต้องโยนทิ้งใส่จางๆเลยครับระเบิดของเรา มัน250กิโล อีกแบบหนึ่งก็เป็น250ปอนด์ก็ถ้าเทียบเป็นกิโลก็240กิโลนะครับ ก็คือมันก็บรรทุกได้สุดแค่นี้ สำหรับระเบิด การทิ้งใส่ main battle tank ก็อาจจะต้องใช้ความแม่นยำหน่อยครับ เดี๋ยวเห็น smoke โอเค โดน GZ09 ถูก G-Link ยิงไปแล้วนะครับ
We've captured most of the strategic zones.
สายแซม จุด A เรียบร้อย ยังมีจุด A ครับ
Attention to the map. Attention to the designated grid zone.
ไม่เห็นสายกระสุน
Attention to the map.
โอ้ 2S6 มี 2S38 ด้วยครับ เดี๋ยวล็อกเก็ต
Another zone captured, we have the advantage.
ระบบ ตัวเลเซอร์เขาพัง ถ้ามีระเบิดสักหน่อยนะ 2S6 UB เรียบร้อยชนะครับ